ไอ้มัวแต่ฝอยอยู่บ่แล้วไปนี่เที่ยบอกว่าพี่บ่ายจะหายไปไสไปในห้องก็บ่อยู่
ห้องพ่นเด้ห้องมันเด้
บ่อยู่
เดี๋ยวอัน
มันอาบน้ำบ่
เดี๋ยวพอเราวิ่งกันหมู่บ้านนั่น
เอาเอาละเอาละเอาละครับเอาละครับเออซอยเนื้อครับซอยเนื้อครับ
ลงยูทูบ เด้อ
ซอยเนื้อครับซอยเนื้อครับซอยมันแล้ว
บ่
พี่ถาครับเอ้ยพี่ใช่ขวดเขียวๆนี่มันคืออหยังครับเนี่ย
อันนี้มัน ไม่ยังว่า
เราเกาหลีครับเราเกาหลี
คิงขากคิงขาก
เราเกาหลี เราเกาหลีครับ
ยี่ห้อยี่ห้อหยังครับยี่ห้อ
ตาคิงขาก
ยี่ห้อเดี๋ยวเบิ่งยี่ห้อกันเดี๋ยวเบิ่งยี่ห้อ
อ๋อยกยกยกก่อน
เอาเอา
ซัมอีซึนครับ
ยกก่อนยกก่อน
ซัมมิซึงซัมมิซึง
ซัมอีซึน
ฮะ
ซัมอีซุน
ซัมมิซึง
หรือ
ซัมมิซุน
หรือภาษาอังกฤษว่าจินโล
ซัมอีซุน
จินโลภาษาอังกฤษจินโล
อ่า
กินรถ
กินโลด
กินรถ
กินโลด เดี๋ยว
กินโลดผู้ใดเมาก็บ่ต้องรอ
เดี๋ยวเฮา โอ้มัน ซัมอีซึนโอ้ มันเป็นจังซี่ตอนนี้เนาะ
เอายกยกยกก่อนยกก่อน
กินแล้วมันเมาคือเราบ้านเฮานี่นะ กินแล้วนะ
แค่ ยี่สิบจุดหนึ่งดีกรีบ้านเราแค่ บ้านเราก็
สี่สิบห้า
สี่สิบดีกรี
เมาแห้งคือหยังเด้อพี่น้อง เอาเป็นไอ้ไอ้ที่แขนยกมือมาหยัง
มัน
ปวด
มันเป็นเราเมืองหนาวนะ
ไปเบิ่ง
เราเกาหลีเราเกาหลีเราเกาหลี
อันนั้นจักดีกรีนะหกสิบดีกรีติ
เห็นบ่เห็นจีว่ากบ จีว่ากบก็ได้หรือว่าคิงขากก็ได้
ฮะพี่ไทย
ฮะ
ร้านเหล้าอยู่ร้านไทยเหล้าจีนนะหกสิบดีกรีติ
หกสิบ
ต้องเกาเหลียงเก้าสิบดีกรีให้พี่ดากินเบิ่งนะเก้าสิบดีกรีนี่
เอาละเราไทยก็พอแล้วนี่ไปหาหลายแท้เงินหลายเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตอนต้องยูทูบให้เอาเด้อยังพอลองเพลงตอน ไอ้เดี๋ยว
เออ
แล้ว ลองเพลงตอนนั้นนั่นนะตอนนั้น
เมื่อใดครับป้าป้าป้าเมื่อใดครับป้า
เอ้ยมีพ่อสร้อย วันนี้มีสร้อยแล้วเนื้อก้อยเลยนะ
เดือนสามเนี่ยอะไร
จะก้อยเนื้อมันจะบ่แล้วเนี่ยมันจะขาดแตะไฟ
ว่าอีดีเด้
ปอกก้อยคือปอกก้อยปอกก้อยเออปอกก้อยปอกก้อย
มันบ่เล่นได้นี่
ก้อยก้อยพญายคำฝอยซะบ่เออ
ปอกสร้อยปอกสร้อย
ก้อยพญายคำฝอยนะ
โอ้ยเงินละ เห็นหน้าคอมมันคาแตะฝอยอยู่ ซอยเนื้อก็บ่ซอยเลยเอาโกเอา โปะ เอ้ยบ่มี
ลงยูทูบได้เนี่ย เอาลงยูทูบไปเลยเด้เพราะว่าตอนเขาลองเพลงน่ะนะ
ลง YouTube แล้วผม
อ่ะ เดี๋ยว
เอาเราได้ว่าหันเด้
เอาแล้วนะ
จะเล่นหมอลำให้เบิ่ง
เอกว่า
ผมตัวว่าหันน่ะ
อืม
เอก
ลองมาล่ำให้ฟัง
เอ๊ะเอาอะไรวะ
เอาแล้ว
นะ
เออ
ปาดโทษสิบ่เมาเด้
แดงจะเล่นกีตาร์สุพรรณเล่นเบสผมจะตีกลอง
เราแต่เห็นนะนะเพราะว่าเขาติดลงยูทูบ
เพราะว่าไปจะไปซื้อกล่องอยู่ทรงทันกล่องหน่อย
นะ
เขาบอกเขาบ่ลงดอกยายน้องสาว
บ่แม่นช่วงนั้นนะช่วงเขาสิลง YouTube นะเขาสิลง YouTube ให้ พ่อแม่พี่น้องคนฟังนะ
เอาพี่โก้พี่โก้มาละ
อิหยังโอ้ย
โอ้ยส่งนี่ยังจะจะลงเหรอ
บักเส้นเมาเลย
โอเค
อย่าง
พี่ให้ไปแล้ว
อย่างเงิน
แอร์แล้วแน่แล้ว
ปั่นป่วนเหรอวะดิ
รายงานตัวด้วยครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
กับผม
หนึ่ง หนึ่งสัก
นายโอ้ยพลทหารไทยฤทธิ์ตองอ่อนรายงานตัวครับ
อะไรอ่อนนะ
รายรายงานตัว
โอ้ยอ่อนครับโอ้ยตองอ่อนครับ
แตงอ่อนเหรอ แย่อยู่
เมื่อกี้มันยังเหลือสองขวดเลยมันหายไปไหนเลยเหลือถุงเปล่าเลย
เอาวันนี้นะครับสำหรับเอ่อเกาหลีนะครับเกาหลีที่โรงงาน ซี เอ็ม ซี ครับ วันนี้ก้อยเนี่ย
ก้อยเนี่ย
ก้อยเนี่ยครับ พ่อครัวโดย พี่ถาวรกับพี่เอกนะครับ
ถ้าก้อยเนี่ยเขาจะซอยแบบซอยถี่ๆนะ
ก้อยเนี่ยครับ
ถ้าโป้เนี่ยซอยเป็นตอนเป็นตอน
มีก้อยนะครับมีก้อย
เอานิ้วมือผู้ใดน่ะนิ้วมือผู้ใดน่ะเบิ่งดี
โอ้ยเดี๋ยวมึงไป
นิ้ว นิ้วนิ้วนิ้วไม่เอานะครับนิ้วนิ้วนิ้วไม่เอานะครับนิ้ว
เอาเอาเอาไอ้ลีเด้นั่น
เอาซอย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 ไปไหนมันจะได้กินเลยมันจะได้กินตีหนึ่งมุนวะ
เด้อ ว่าตอนนั้นเอาลงยูทูบไปเลยเด้
แย่อยู่
ๆครับครับ
ลองเพลงเนี่ยลงยูทูบไปเลยตอนนั้น
แย่อยู่
ตอนนี้พี่ถาก็ไปดูได้นะพรุ่งนี้
YouTube
พรุ่งนี้ก็ท่านจะได้
ชมใน YouTube
ออกสู่สายตาชาวโลกพรุ่งนี้นะ
โอ้ยไปเถอะไปอย่าไปลงไปเถอะโอ้ยหัวมันเนี่ยตรงนี้นะฮะ
ลงลงลง ลงลง
ฮะ
ลง
เอาซอยให้มันเร็วๆ
กินพ่อมาเลยบักยิบบัก
เอาซอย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 ให้มันเร็วๆว่ามันจะได้กินข้าวกินน้ำกันนี่น่ะ
นี่คือวิธี วิวิธีการกินสามสิบกีบนะครับ
ตอนนี้เดี๋ยว
ใกล้แล้วใกล้ใกล้ใกล้แล้วละวันดีสามสิบเนี่ย
มันดึกแล้วจะได้กินข้าวกินน้ำกันเอาแย่อยู่ไอ้พวกนี้
ตีสองพุ่นละเขาจะได้กิน
หกทุ่ม
ไปเอื้อนกันปอบปอบลง YouTube นี่ดิเอื้อนกันปอบยังไง
หกทุ่มพอดีหกทุ่มพอดี
เอาซอยซอยมันเร็วๆ
ตาย
เสร็จแล้วจะได้กิน
ออก YouTube นี่นะเอื้อนกันปอบนี่ยังไง
หกทุ่มแล้วพอดี
วันนั้นมันจะได้กินเลยนะพวกตีหนึ่งว่ะ
ตายแล้ว โอ้ยมาลงตายของนั่นนี่เนาะแบบนี้เนาะ
ตอนที่ว่าขี่เมาซ้อยซ่าแล้ว
เนาะ เอา
ซอยซอยมันเร็วๆ
เอาตัดไป
ที่ว่าขี่เมาเล่นแป้งเลย
พี่ถา พี่ถาสิร้องเพลงมื้อใดก่อน
นะ
ร้องเพลงมื้อใดก่อน
โอ้ยร้องเพลงมือ เปิดงานผับปลาเปิดงานผับปลา
อ่าซอยมันแล้วซอยมันแล้วซอยมันแล้ว
เสียงดีเร็วอ่ะ
ซอยมันแล้วซอย
โอ้ยสุดยอดแล้วเนาะ
ลองมองจากก่อนด้วย
สุดยอดสุดยอด
ยอดยอดสุดเนี่ย
เอาอัน นั้นด้วยควันบุหรี่ยังก่อนควันบุหรี่พ่นออกแล้วยัง
อ๋อครบแล้วก็เลย ไม่
เอาทดสอบด้วยทดสอบด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวซอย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 มันแล้วก่อนพี่
เดี๋ยว เดี๋ยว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 ไปลองอะไรมือ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวซอยซอยซอยมันแล้วก่อน
นะ เดี๋ยวไปลองอะไรมือนั้น
เอาลองทด test เสียงก่อน test เสียงก่อน
เอา
เอาซอยมันแล้วก่อนหน่อยเดียว
เอาเท่ยังกว่า
test เสียงก่อน
หน่อยเดียวหน่อยเดียว
เอาเอาเท่ยังหน่อยๆเนาะ
จักหน่อยจักหน่อยหนึ่งจักหน่อยหนึ่งอ่ะ
เออนะ
ตามเมื่อสายลมตอ
ควันบุหรี่พ่นออกแล้วลมทั้งก็เลยหาย เอาเอา ห่อทำนี่บ่
ซ้ำนี่แหละ
หน่อยโพดเอาอีก
YouTube เด้ลง YouTube เด้
เอาเอาแล้ว พ่อมันแบบว่า
เอาอันนี้ด้วยไอ้พี่หาลอง ตั้งแต่ห้องก็มาฮอด ต่างประเทศแล้ว
เกาหลีแล้ว
หยาดเหงื่อเพื่อแม่ลองอะลองในห้องน้ำย่ำไปขี้อะนะ
เอาอย่าอย่าแม่แม่เนาะ
เอาเอกไปปรุงเอก
เดี๋ยวเอา
ซาพิถามอะไรหรอกเอาไปจัดการเลย
ต้นหอมเด้
พร้อมกันนะต้นหอม
ต้นหอมเด้
อ่ะ
กับที่ซอยใส่
เขาบ่รู้จักหรอก
หยาดเหงื่อ
นั่นเอา
เขา
เพื่อแม่
เดี๋ยว
ที่ซอยใส่
นะครับจาก
ไอ้เดี๋ยวกัน
จานถาหากินสิ้น
นั่นละพร้อมกันเลย เดี๋ยวไปลงก่อนก่อน
ลูกทำงานหนัก เพราะจากให้แม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่นั้น ลำเค็ญเอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ
ลูกเสียเหงื่อ
เอาซ้ำนี่ก่อน
เอาอีกเอาอีกน้อยนึงน้อยนึงนิดนึงนิดนึง
ฮะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอาซ้ำนี่ก่อน
เพลงไหนก่อนอดีตอดีตยังก่อนสาวคู่ยังก่อนอดีตยังก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะห้องเขาจะห้องอีกเทคนิคที่อ่าที่หนึ่งนะ
เอาต้อง sample จักหน้อยเพราะว่ามันสิ
โอ้มันบ่แม่นเอกพลเนาะนี่เอกพล
โอ้ยเอกพจน์เอกพจน์นะ
เออเนี่ย
ลูกทำงานหนัก เพราะอยากให้แม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ อยากให้แม่นั้น สบาย
บ่แมน
<laughs> คือแกงหางวะ
บ่แมน บ่แมนเฮาเอาอีกจังหนึงนะ
เอาจังได
เดี๋ยวฮอดมือฮอดมือเฮาจังเฮาจังร้องกันอีกจังหนึงอะนะ
ให้โทรมาเนาะ
เดี๋ยวอันแค่ สมัยสมัยเนี้ย แค่สมัยหนึงก็จังร้องกันอีกจังที่หนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวมีมีมีเพลงในมีเพลงในใจวะเพลงในดวงใจมีบ่ร้องจากเพลงด้วย
บ่แม่นดอก เอา
เอาเพลงหนึ่งร้องจากเพลงหนึ่ง
ขอ ขอเพลง
พี่ท้าวอยู่บ้านไหน
โอ้
อยู่บึงกาฬ
ยผมก็ อยู่บึงกาฬแล้วครับ
เอาล่าสาวหนองคายด้วยกสันเจ้าไปเป็นบึงกาฬแล้วล่าสาวหนองคายด้วย
ได้มา ลาทองไข่บ่ผมอยู่บึงกาฬ
ครับ เออ
ขอลาทองไข่หน่อย
สาวหนองคาย
ไม่ใส่ต้องยันตัวท่านน่ะ
สาธิตแล้ว
โอ้โห ร้องเป็นว่าน้ามาเนี่ย
โอ้ย
ของผู้ใดนะ
สาธิตต้องจันทร์เนาะ
สาวหนองคาย
โอ้น้องคายถึงเสียได้ต้องขออำลาจะห่างกันนะเมืองน้องคายเนียมฟังแม่โขงสาวสวยแต่ใจแต่มันคง เหมือนน้ำโขงไหลลงสอดสวนยา ริมน้ำโขง พ่อสองกัน
โอ้ซ้ำนี่ซ้ำนี่พ่อไว้ก่อน
เอามาได้ เหมือน เหมือนเห็นเหล้าเหล้าเมา